สำหรับคุณสุภาพสตรีครับเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์แต่งหน้านะครับก็มีไฟส่องบนล่างให้นะครับอยู่หลังกระจกนะครับแล้วก็เพิ่มแสงนะครับในการแต่งหน้าได้นะครับท่านผู้ชม ผนังก็เป็นผนังสีขาวควันบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวม่านด้วยนะครับโอ้โหงาน built-in นะครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นผลงานของน้องมุ้ยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มาก channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้าน หาผู้รับเหมาสร้างบ้านแล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับคุณเบลนะครับที่ใจดีให้รีวิวบ้าน โมเดิร์นหลังนี้นะครับไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับดูรับชมกันนะครับบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคา3 step ตัวบ้านจะมีอยู่2 step แล้วก็จะมี step ของเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านนี้ครับมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่120 ตารางเมตรนะครับ กว้าง 12 เมตร ลึก 10 เมตรนะครับด้านนี้จะลึกอยู่ที่ 10 เมตรนะครับส่วนด้านทางนู้นจะลึกอยู่ที่ประมาณ 9 เมตรนะครับเพราะว่าด้านนี้จะโผล่ในส่วนของระเบียงออกมานะครับบ้านนี้นะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 4 ห้องนอนเลยนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงแล้วก็มีเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับเรามาดูในแต่ละล็อกครับว่ามีขนาดความกว้างเท่าไหร่นะครับ เรามาดูล็อกด้านหน้ากันก่อนนะครับล็อกด้านหน้าก็จะมีอยู่3ล็อกนะครับบ้านนี้เป็นบ้านหน้ากว้างนะครับล็อกนี้ครับมีขนาดที่4 เมตร4 เมตร4 เมตรนะครับแล้วก็ระเบียงนะครับยื่นออกมา2 เมตรนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นในส่วนของห้องนอนครับห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นห้อง master bedroom เลยนะครับ4 เมตรแล้วก็ถัดไปก็4 เมตรนะครับรวมเป็น10 เมตร ส่วนด้านนั้นจะเป็นด้านของห้องนอนเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะลึกประมาณ9 เมตรนะครับ3 เมตร 50แล้วถัดไปจะเป็นในส่วนของล็อกของห้องน้ำนะครับเมตร 50แล้วก็ถัดไปก็เป็นล็อกของห้องนอนกับห้องครัวนะครับรวมกันอยู่ที่4 เมตรตก9 เมตรนะครับบ้านนี้ก็เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ ชั้นเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในครับว่า ตกแต่งยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ครับนอกจากจะมารีวิวบ้านแล้วก็มารีวิวม่านของ SR ผ้าม่านด้วยนะครับถ้าสนใจติดตั้งม่านก็เรียกใช้บริการได้นะครับ SR ผ้าม่านนะครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปหรือว่าจะปักหมุดไว้ตรง คอมเมนต์นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมา รีวิวนอกเหนือจากรีวิวบ้านกับม่านนะก็คือ รีวิวงาน built-in ภายในครับท่านผู้ชม ก็เป็นงาน built-in ภายในที่สวยงามมากครับบ้านหลังนี้ห้ามพลาดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูติดตามไปด้วยกันนะครับว่างาน built-in ภายในสวยขนาดไหนนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณนะครับ1 ล้านบาทนะครับแต่ในส่วนของงาน built-in นะครับจะอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ บ้านนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ จะหันหลังไปทางทิศตะวันออกนะครับ ในส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนกับห้องครัวครับ ตรงนี้ก็จะยื่นออกมา 2 เมตรนะครับ เป็นราวระเบียงกันตกสแตนเลส ในส่วนของระเบียงก็จะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ ตัวบ้านจะสูงจากระเบียงอยู่ที่ 5 เซนติเมตร บ้านจะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ 55 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีการตกแต่งในส่วนของเสาระเบียงนะครับ ตกแต่งเสาให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กรุด้วยหินทรายนะครับ แล้วก็คาดโดยบัวปูนสีขาวนะครับ ขนาด 10 เซนเลยนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ บ้านนี้จะเป็นบ้านโทนสีเทานะครับ ตัวบ้านจะเป็น สีเทาอ่อน แล้วก็ตัดกับในส่วนของเสาแล้วก็ฐานบ้านเป็นสีเทาเข้มนะครับ ก็เป็นหินทรายนะครับ แล้วก็ลงน้ำยากันเชื้อรานะครับ ประมาณนี้ครับตรงนั้นก็จะเป็นโคมไฟกิ่งนะครับส่งบนล่าง แล้วก็จะมีระแนงฝ้านะครับระแนงฝ้ารอบระเบียงเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปยังในส่วนของด้านในของตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอฟังก์ชันแรกก็คือระเบียงสี่เหลี่ยมหน้าบ้านนะครับ เป็นฟังก์ชันแรกที่แจกจ่ายไปยังแต่ละฟังก์ชันข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของทางเข้าตรงนี้ครับ บันไดทางขึ้นตรงนี้ ก็สูงเท่ากับระเบียงเลยนะครับ 50 เซนติเมตรนะครับ กว้าง2เมตร40เซนติเมตรนะครับ มีอยู่ 3 ขั้นบันไดนะครับ ในแต่ละขั้นบันไดก็มีจมูกนะครับ เป็นจมูกคิ้ว PVC นะครับ เก็บขอบมุมของกระเบื้องนะครับ มีอยู่ 3 ขั้นนะครับ เป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับ ขนาด 60 คูณ 60 นำมาซอยให้มาเท่ากับหน้าบันไดนะครับ ก็มีราวบันไดนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ยื่นออกมาจากตัวบ้าน 2 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 8 เมตรนะครับ เท่ากับ 2 ล็อกของตัวบ้านเลยนะครับ เราดูภาพรวมของระเบียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัมสาบเรียบนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วอยู่ 4 โคมนะครับ นี่ครับ อันนี้คือระแนงนะครับ ระแนงกันศาสตร์นะครับของฝ้านะครับ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ รอบระเบียงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด นิ้วคูณนิ้วนะครับ เหล็กกล่องขนาดนิ้วคูณนิ้วทาสีเทานะครับ แล้วก็มี ไม้ระแนงเทียมนะครับ ตกแต่งนะครับ อันนี้จะเป็นช่องแสงของห้องนอนห้อง master bedroom ห้องแรกนะครับ ห้องนี้ก็พิเศษขนาดใหญ่แล้วก็ยัง ตกแต่ง built-in นะครับ ขนาดหน้าต่างก็พูดไปแล้วนะครับเมตร 20นะครับ สูงเมตร 10ต่อไปครับเรามาดูส่วนของประตูทางเข้านะครับ เป็นประตูไม้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ทราบราคาเลยนะท่านผู้ชม เจ้าของบ้านก็ ไม่ทราบราคาเช่นเดียวกัน ผมก็ไม่กล้าบอกราคานะครับ ขนาดอยู่ที่2เมตร5นะครับ สูง 2 เมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับ เป็นม่านโปร่ง เปิดทางไหนเนาะครับ เข้ามาก็เจอฟังก์ชันแรกเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันห้องโถงนะครับท่านผู้ชม ห้องโถงนี้มีขนาดอยู่ที่4คูณ5เมตร50นะครับ ใหญ่มากครับ ผนังก็เป็นผนังสีขาวควันบุหรี่นะครับ ก็มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวก็คือประตูนะครับ ช่องแสงน้อยมากครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มีในส่วนของผนังครับ เป็นโทน สีสว่างก็คือสีขาวนะครับ ก็เพิ่มความโปร่งให้กับห้องได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ built-in นะครับท่านผู้ชม ก็จะมี น้องที่ทำเกี่ยวกับด้าน built-in นะครับ มาช่วยรีวิวอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อมุ้ยครับผม
น้องมุ้ยเนาะน้องมุ้ยทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ เป็นตกแต่งภายในครับ built-in
เนี่ย built-in บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ built-in หลังนี้
นี่คือผลงานของน้องมุ้ยเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือ อะไรยังไงครับ ชุดอะไร
เป็น ชุดทีวีครับ built-in ชุดทีวี
built-in ชุดทีวีนะครับ
ครับในสไตล์ modern luxury ครับผม
Modern Luxury นะครับ
ครับ
อันนี้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับจุดนี้
จุดนี้ไม่แน่ใจแต่ข้างหลังน่าจะอยู่ประมาณ300,000หน่อยๆครับ
ทั้ง อ๋อ300,000หน่อยๆนะครับ ก็มีการ built-in อยู่ในส่วนของห้องโถงกับห้องนอนห้อง master bedroom ห้องแรกนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับข้างล่างก็เป็นลิ้นชักนะครับ
ใส่ของใส่อะไรได้ใส่ว่าใช่ครับอย่างเป็นพวกสมุดหรือว่า
ใส่ของใส่อะไรได้นะครับ
พวก แผ่นซีดีอะไรเงี้ยเราสามารถเก็บได้
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
แผ่นนี้เป็นผิว
top มันนะครับ เป็นผิว
ลามิเนตครับผมเป็นลามิเนตลายหินอ่อนใช่ครับเป็นผิวสแตนเลสสี
ลามิเนต แล้วก็จะมีคิ้วอะไรครับ คิ้วสแตนเลสสีทองนะครับ
ครับสีทอง
อันนี้ก็จะเป็นช่อง
โชว์ prop โชว์พวก เฟอร์นิเจอร์เราที่มันเป็นแบบกระเป๋าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็มีไฟให้ด้วยนะครับ นี่ครับไฟโชว์นะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของฝ้านะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้าหลุมนะครับ ซ่อนไฟ อันนี้คือ detail ของฝ้าด้านบนนะครับ ก็มีโคมไฟดาวไลท์ แบบหลอดนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4.4 มุมของฝ้าเลยนะครับ ก็มีโคมไฟระยะ แบบสั้นนะครับ อยู่กลางหลุมของฝ้านะครับท่านผู้ชม อันนี้คือรายละเอียดของฝ้าของห้องโถงนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับ เป็นห้อง master bedroom เลยนะครับ ห้องนี้มีขนาดใหญ่แล้วก็มี งาน built-in ด้วยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูรายละเอียดแต่ประตูเลยครับ เป็นประตู ลายโมเดิร์นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ประตูเป็นไม้อัดนะครับ ส่วนวงกบเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ทาสีน้ำมันเงานะครับ นี่ครับเงางามเลยนะครับ น้ำตาลเข้มเลยนะครับ ก็ลูกบิดก้านโยกเขาควายสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของตัวบ้านเลยนะครับ แล้วก็ built-in ในส่วนของตู้เก็บเสื้อผ้าใช่ไหมครับน้องมุ้ยครับ
ใช่ครับตู้เสื้อผ้าครับ สไตล์ โมเดิร์นครับผมผสมมินิมอล
โมเดิร์นผสมมินิมอลนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คืองาน built-in นะครับ ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ โต๊ะแป้งใช่ไหมครับ มีงาน built-in อยู่ 2-3 จุดนะครับ คือห้องโถง ห้องนอน ห้องนี้แล้วก็ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ด้านนี้ก็มีการตกแต่งเหมือนกันนะครับ ผนังนะครับ
เป็นหัวเตียงครับตกแต่งผนังหัวเตียง
หัวเตียงอ๋อนี่เป็นการตกแต่งผนังหัวเตียงนะครับ
ใช่ครับใช่ครับหัวเตียง
หัวเตียงก็จะมีปลั๊กให้นะครับ
มีปลั๊กสองจุด
ปลั๊กกับสวิตช์นะครับ
ครับ
อันนี้คือช่องอะไรครับเนี่ย
วันนี้เป็นช่อง service เพื่อเปิดซ่อมไฟเวลาแบบไฟด้านบนนะครับมีปัญหา
อ๋อ นี่ช่องสวิตช์ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับจะมีเปิด power supply อยู่ข้างใน
อันนี้คือไฟอะไรครับซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ
จะเป็นไฟริบบิ้นครับ
ไฟริบบิ้น
ริบบิ้นครับเป็นริบบิ้นไฟซ่อน
ริบบิ้นอ๋อ ไฟริบบิ้น ไฟยาวๆนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไฟโชว์ ไฟตกแต่งนะครับ
ใช่เป็น ภายในของชุดตู้เสื้อผ้าครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในตู้เสื้อผ้านะครับก็เป็นงาน built-in ของน้องมุ้ยนะครับท่านผู้ชมก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ
ใช่ครับเราสามารถ
สนใจติดต่อได้ที่ ตรงไหนครับ เบอร์โทร Facebook Line อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็น Facebook ครับเดี๋ยว ทิ้งลิงก์ให้เนาะใช่ครับให้เป็นลิงก์
ให้ทีหลังเนาะ ให้เป็นลิงก์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใต้คลิปหรือว่า จะปักหมุดไว้ตรง คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าใต้ description ตรงคำอธิบายใต้วิดีโอผมจะแปะไว้ให้นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นห้องอะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นช่องใส่เสื้อผ้าเหมือนกันครับผม
ห้องใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน โอ้ ลึกเข้าไปอีกนะครับนี่
ใช่ครับแต่ได้เยอะแน่นอน
เยอะแน่นอนโห
<laughs> จุใจครับผม
อันนี้เป็นห้องของพ่อแม่เลยครับ คล้ายๆกับเป็นห้องของพ่อแม่นะครับ สำหรับคุณสุภาพสตรีครับเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในส่วนของ ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์แต่งหน้านะครับก็มีไฟส่องบนล่างให้นะครับ
แต่งหน้า
อยู่หลังกระจกนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงนะครับในการแต่งหน้าได้นะครับท่านผู้ชม ผนังก็เป็นผนังสีขาวควันบุหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นม่านของ SR ผ้าม่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวม่านด้วยนะครับ เป็นม่านจีบนะครับ เป็นม่านจีบซ่อนรางนะครับท่านผู้ชม มีทั้งม่านโปร่งแสงแล้วก็ม่านทึบนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ มีอยู่2ด้านนะครับอันนี้ก็เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนะครับแต่ก็ยังคงความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่ามีม่านโปร่งอยู่นะครับ เรามาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างครับเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับก็มีโคมไฟดาวไลท์ชนิดหลอด4 นิ้วนะครับอยู่4มุมของฝ้าเลยแล้วก็มีโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางฝ้านะครับสามารถเปลี่ยนสีได้3สี3ฟังก์ชันนะครับปลั๊กจะอยู่ข้างหัวเตียงนะครับที่ built-in ออกมานะครับ อยู่ติดกับวงกบเลยนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เปลี่ยนได้3สี3ฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีงาน built-in สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม สนใจก็ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไลน์เฟซนะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถัดไปครับเป็นห้องนอนห้องที่2ครับมีขนาดอยู่ที่4x4ครับท่านผู้ชมรายละเอียดของประตูก็เดียวกันนะครับแต่ห้องนี้ไม่มี built-in นะครับ เป็นห้องธรรมดานะครับ ลูกบิดก้านโยกเขาควายสแตนเลสนะครับเข้ามาก็เป็นห้องนอนนะครับขนาด4x4อย่างที่พูดไว้นะครับ มีช่องแสงอยู่2ด้านนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่าง บานเลื่อนนะครับ ก็ปลอดโปร่งเช่นเดียวกันนะครับ ปลอดโปร่งก็มีช่องแสง2ด้าน detail ของฝ้าก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับขนาด4x4 เมตรนะครับพื้นก็พื้นกระเบื้องนะครับขนาด60x60 เป็นกระเบื้องทั่วไปนะครับ ในส่วนของสวิตช์แล้วก็ปลั๊กนะครับจะอยู่ทางขวามือของประตูนะครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ขวามือนะครับสะดวกต่อการใช้งานนะครับท่านผู้ชม ก็มีสวิตช์อยู่2สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ของดาวไลท์กับสวิตช์ของโคมไฟซาลาเปานะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ของโคมไฟซาลาเปานะครับเปลี่ยนสีได้3สีนะครับ มานี้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กนะครับให้อยู่1คู่เป็นปลั๊ก3ตานะครับแล้วก็มีส่วนของปลั๊กอยู่ตรงหัวเตียงนะครับมีอยู่2จุดนะครับ ตรงประตูทางเข้ากับตรงหัวเตียงแค่นั้นนะครับ2จุด ต่อไปดูส่วนของห้องนอนห้องที่3กับที่4กันนะครับแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับมีห้องน้ำห้องเดียวนะครับท่านผู้ชม จะอยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับตรงกลางจะเป็นห้องโถงนะครับซ้ายขวาจะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องนอนที่3กันนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงเล็กๆนะครับเป็นห้องโถงที่จะเชื่อมไปยังในส่วนของห้องนอนที่3กับที่4นะครับ ก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรนะครับ นี้จะเป็นห้องนอนที่3ห้องนอนที่4นะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับมีขนาดอยู่ที่ 1.50 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ เรามาดูห้องนอนห้องที่3กันครับก็รายละเอียดเดียวกันเลยครับประตูลายโมเดิร์นนะครับไม้อัด วงกบไม้เนื้อแข็งนะครับ ลูกบิดการโยกของควายครับเข้าไปก็เป็นห้องนอนที่3นะครับ ห้องนอนที่3ก็ปลอดโปร่งเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีช่องแสงอยู่2ด้านเลย ช่องแสงธรรมชาติก็จะเข้ามาในห้องนี้ได้อย่างปลอดโปร่งนะครับบวกกับ สีผนังของตัวบ้านก็เป็นโทนสีสว่างสีขาวควันบุหรี่นะครับ เรามาดูในส่วนของบัวพื้นกันนะครับเป็นบัวพื้น PVC นะครับ บัวพื้น PVC ในส่วนของกระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับห้องนอนทุกห้องเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งห้องโถงเลยนะครับ กระเบื้องก็ขนาด60 x 60นะครับ ปลั๊กก็มีอยู่2จุดเช่นเดียวกันนะครับ ปลั๊กตรงประตูทางเข้านะครับ ปลั๊กกับสวิตช์นะครับแล้วก็ปลั๊กตรงหัวเตียงนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมดูภาพรวมห้องนอนห้องที่3กันนะครับ สวยงามมากเลยครับ ห้องนี้ไม่มี built-in นะครับ built-in อยู่3ห้องก็คือห้องนอนที่1ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวนะครับ ด้านบนก็ detail เดียวกันเลยครับ โอเคครับต่อไปเราดูส่วนของห้องนอนที่4กันนะครับห้องนอนสุดท้ายของตัวบ้านนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนที่3นะครับ ขนาดห้องนอนตรงนี้จะมีขนาดเล็กที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับอยู่ที่3เมตร50 คูณ 4เมตรนะครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าเล็กนะครับ แต่ก็เป็นห้องที่เล็กที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับ ขนาด4คูณ3เมตร50นะครับ ปลอดโปร่งทุกห้องเลยนะครับในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็ช่องแสงก็เป็นช่องแสงของหน้าต่างบานเลื่อนกับช่องแสงของหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งก็จะอยู่ด้านหน้านะครับด้านทิศตะวันตกนะครับอาจจะไม่ใช่ช่องแสงใหญ่เพราะว่าต้องเจอแสงแดดนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายนะครับก็เลย ทำช่องแสงให้มีขนาดน้อยลงนะครับ ก็มาทำในส่วนของช่องแสงด้านทิศใต้แทนนะครับให้มีขนาดใหญ่ชดเชยในส่วนของแสง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับขนาด60สูงเมตร10นะครับ ลูกกรงนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีม่านของ SR ผ้าม่านนะครับเป็นม่านจีบนะครับซ่อนรางนะครับ มีทั้งม่านทึบม่านโปร่งนะครับ ห้องนอนนี้ก็เล็กแต่มีปลั๊กเยอะนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหัวเตียงนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหัวเตียงนะครับหรือไม่ก็ตรงนี้เป็นหัวเตียงก็ได้นะครับ เข้ามานะครับอยู่ตรงประตูนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีปลั๊กกับสวิตช์อยู่ตรงประตูทางเข้าครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับสะดวกต่อการใช้งานนะครับเวลาเดินเข้าห้องนะครับ ต่อไปดูส่วนของห้องน้ำรวมนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนที่3กับห้องนอนที่4นะครับ ก็เป็นประตู UPVC นะครับลายไม้สีเทานะครับ วงกบก็เป็นวงกบ PVC เช่นเดียวกันลูกบิดก้านโยกเขาควายนะครับ ก็สวิตช์ไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นสวิตช์ห้องโถงย่อยนะครับ เข้าไปครับท่านผู้ชม ห้องน้ำนี้มีขนาดอยู่ที่ 1.50 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับด้วยฉาก กระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวา นะครับ ในส่วนของโซนแห้งก็จะลดระดับจากตัวบ้านมาอีกนะครับประมาณ5 เซนนะครับ5 เซนนะครับนี่ครับ ก็จะเก็บมุมกระเบื้องด้วยคิ้ว PVC นะครับ ในส่วนของกระเบื้องปูพื้นก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบลายหินธรรมชาติ60 x 60 เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีชักโครกวันพีซนะครับ ของคอตโต้นะครับ แล้วก็มี อ่างล้างมือแบบน็อคดาวน์นะครับ แบบแขวนบนผนังนะครับ อ่างล้างมือล้างหน้านะครับแล้วก็เป็นกระจกนะครับกระจกเงานะครับ เป็นชุดของมันเป็นเซตของมันเลยนะครับส่วนของผนังก็จะกรุด้วยกระเบื้องบุผนังนะครับ บุในแนวตั้งนะครับลายขนาด60 x 30นะครับ บุในแนวตั้งนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นลายหินอ่อนนะครับบุตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของโซนเปียกนะครับ ก็จะกั้นด้วย นี่นะครับอันนี้พูดกันตัวรายการนะครับ กระจกอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่องแสงของห้องน้ำนะครับจะเป็น ช่องแสงหน้าต่างบานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้านะครับโซนเปียกก็มีในส่วนของ hand shower นะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีช่อง built-in นะครับ เอาไว้วางอุปกรณ์อาบน้ำนะครับ built-in ติดกับผนังเลยนะครับแล้วเก็บมุมด้วยคิ้ว PVC นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือโซนเปียกนะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายครับฟังก์ชันห้องครัวครับ ก็เดี๋ยวจะพาน้องมุ้ยไปรีวิวในส่วนของห้องครัวครับก็จะมีในส่วนของ built-in เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ของห้องครัวนะครับสวิตช์เปิดปิดไฟห้องครัว มีอยู่2สวิตช์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าเป็นไฟอะไรนะครับก็จะมีในส่วนของประตูบานเลื่อนนะครับ เลื่อนรางบนนะครับ กั้นระหว่างในส่วนของห้องโถงกับห้องครัวนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นเข้ามาในส่วนของ ห้องโถงห้องนอนนะครับเป็นอลูมิเนียม อบขาวกระจกตัดเขียวนะครับเลื่อน รางบนนะครับ เลื่อนไปทางขวามือนะครับ เข้ามานะครับท่านผู้ชมก็เป็นห้องครัวขนาด4 คูณ 2 เมตร 50ครับโอ้โหงาน built-in นะครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นผลงานของน้องมุ้ยนะครับ น้องมุ้ยครับอธิบายหน่อยครับพี่ก็ไม่เข้าใจครับ <laughs> เรื่องงาน built-in
ตรงจุดแรกครับจุดนี้
ครับ
จะเป็น built-in เพื่อครอบตู้เย็นครับจะใส่ตู้เย็นเข้าไป
อ๋อครับ
จะมองเห็นด้านข้างครับ
ครับ
จะเห็นแต่ด้านหน้าอย่างเดียว
ด้านหน้าอย่างเดียวหน้าตู้เย็น
ใช่ครับ ใช่ครับหน้าฝาเปิด ครับส่วนต่อไปก็จะเป็นจะมีเตาอบแบบฝังครับก็คือจะเป็นเตาอบแบบฝังตรงนี้เลย
อันนี้เจ้าของบ้านซื้อมาให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับเจ้าของบ้านจะซื้อมาให้
ต้องซื้อมาก่อนแล้วค่อยทำหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับเป็นรุ่นที่ต้องการพวกนี้เจ้าของบ้านซื้อมาก่อนเลย
อ๋อเพื่อจะได้วัดช่องได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้าบานตัวนี้ก็ built-in เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ built-in เป็นทั้งเซตเลยครับ
อ๋อทั้งเซตเลย
ตั้งแต่มันจะเป็นห้องโล่งๆเลย
อ๋อห้องโล่งๆเลยแล้วก็
ใช่ครับเป็นห้องโล่งๆ
built-in ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
นี่นะท่านผู้ชมพี่คิดว่าน่าจะเป็นห้องที่แพงที่สุดของบ้านไหมหรือว่าไงครับ
<laughs> น่าจะใช่ครับผมห้องนี้
น่าจะใช่เลยครับ
จะแพงที่สุด
รายละเอียดเยอะมากครับ อันนี้ก็ในส่วนของโคมไฟครับซาลาเปาโคมไฟดาวไลท์นะครับที่มีสวิตช์นะครับควบคุมอยู่ด้านนอกนะครับที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของนี้จะเป็นในส่วนของตู้ลอยนะครับ
ใช่ครับจะมี
เอาไว้วางอุปกรณ์เนี่ยเกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับ
ตัวซอสอะไรอย่างนี้
ครับประมาณนี้นะครับ
เครื่องปรุง
นี่ครับ มันก็จะสูงหน่อยเนาะแต่
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะเอาเก้าอี้หรือว่าเอาอะไรบันไดเล็กๆนะครับขึ้นเอาไปวางของได้นะครับ ก็เพื่อที่จะใช้สอยในส่วนของพื้นที่ให้มันคุ้มค่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตู้แขวนตู้ลอยนะครับก็เป็นงาน built-in เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ hood ดูดควันล่ะครับ
จะเป็นวัสดุควันแบบฝังครับ
ฝังโอ้อันนี้ก็จะมีในส่วนของบานตู้นะครับปกปิดไว้นะครับไม่ให้มันดูมองเห็นในส่วนของท่อมันนะครับ
คอยด้านใน
และส่วนของ top นี้ก็เป็น
เป็นหินแกรนิตครับ
หินแกรนิตก็อยู่ในงาน
ใช่ครับ
built-in ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับจะอยู่ในงาน built-in
แล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ2หลุม
ครับของเอ็มเฟียครับ
นี่ครับ ของเอ็มเฟียนะครับนี่ครับ คล้ายๆกับ hand shower เลยนะครับ สามารถถอดได้หรือว่าสามารถที่จะเสียบไว้บนขาตั้งก็ได้นะครับ ก็มีในส่วนของปลั๊กใช้สอยนะครับ มีอยู่2จุดนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นกระเบื้องจริงไหมครับตรงนี้
ตัวนี้เป็นใช่ครับกระเบื้อง
กระเบื้องจริงเนาะกระเบื้องลายอิฐฝรั่งนะครับขนาด30 คูณ 60 บุในแนวนอนนะครับ แล้วก็มีช่องแสงนะครับของหน้าต่างบานเลื่อน ก็มีมูลี่ของ SR ผ้าม่านนะครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งของซิงค์ล้างจานนะครับ เรามาดูหน้าบานกันต่อดีกว่าครับสวยงามมากเลยนะครับ หน้าบานตรงไหนครับที่ไว้วางถังเตาแก๊สนะครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเตาอินฟราเรดครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ เตาอินฟราเรดไม่มีเตาแก๊สนะครับเนาะ
ใช่ครับไม่
ใช้ไฟฟ้าเอานะครับโอ้ขออภัยด้วยท่านผู้ชมไม่มี
ใช่ครับเป็นไฟฟ้า
บานซิงค์เตาแก๊สนะครับเป็น เตาแก๊สแบบไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานซิงค์ของพวกสะดือพวก P-Tap นะครับไว้ service นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักเอาไว้วางช้อนจานนะครับ ก็อยู่ในงาน built-in ในงบประมาณ 300,000 กว่าๆนะท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่
ตัวนี้จะเป็นเครื่องล้างจานครับ
เครื่องล้างจานโอ้โหพี่คิดว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ท่านผู้ชมครับนี่ครับเครื่องล้างจานนะครับเนี่ย
เครื่องล้างจานครับ
อันนี้ไม่ใช่เครื่องซักผ้านะครับเครื่องล้างจานนี่ครับท่านผู้ชม
ก่อนจะไม่ออกมา
โอ้อันนี้ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์ยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าใช้งานยังไงครับเนี่ย <laughs> ไฮเทคมาก เครื่องล้างจานนะครับโอ้โหสุดยอดตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปยังหลังบ้านแล้วนะครับ โอเค ดูภาพรวมห้องครัวอีกทีหนึ่งนะครับ